เสียงปรบมือให้กับหนุ่มน้อยเสียงพุทธะ เชิญพวกคุณนั่งพูดคุยกันตามอัธยาศัยครับ
앉아서 이야기를 좀 해볼게요.
วันนี้ขออนุญาตนะครับพี่ๆข้างหน้าเห็นไหมขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้ามันไกลไปมา ขยับมาขยับมาขยับมา น่ารักมากเลยนะเนี่ยเด็กคนนี้น่ารักมากเลยนะครับน่ารักมากน่ารักมากไซตามะนะครับโอเค อย่างที่ได้เอาเก้าอี้ว่างตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอสาวๆขึ้นมาพร้อมกันดีกว่าเนาะ สาวๆขึ้นมา